ปั๊มน้ำไฟฟ้ายี่ห้อทากะนะครับ รุ่น QB501A นะครับ ตัวนี้ถ้าเราดูจากตามสเปคของมันเนี่ย มันจะอยู่กำลังมันจะอยู่ที่ 0.5 HP หรือครึ่งแรง นะครับ แล้วก็ ปริมาณน้ำที่ได้เนี่ยคือ 25 ลิตรต่อนาที ส่งสูงเนี่ยอยู่ที่ 20 เมตร ดูดลึก 8 เมตรนะครับ ส่วนกำลังไฟเนี่ยอยู่ที่ 1.5 แอมป์ 220 โวลต์จะดูจากสเปคประมาณนี้ ส่วนท่อส่งและท่อดูดเนี่ย จะอยู่ที่ 1 นิ้วทั้งคู่นะครับ ลองมาต่อสายยางให้ดูอีกทีว่าถ้าสายยางเนี่ยยาวสักประมาณน่าจะ 80 เมตร แล้วก็เปิด ว่าลากยาวที่ปลายสายเป็นไง น้ำที่ได้ เต็มสาย ขอบคุณครับ